สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์วันทองครับเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่แปลงนาข้าวครับในเขตจังหวัดสุพรรณ นะครับเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับจะเล่าเรื่องราวดีๆให้พวกเราฟังแน่นอนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ครับ ผมสมชาย สิริประภาพันธ์ครับ
พี่สมชายนะครับ
ครับ
อันนี้เขตอะไรครับผม
เขตตำบลบางตะเคียน
อำเภอ
อำเภอสองพี่น้อง
จังหวัด
จังหวัดสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีข้าวที่เราเห็นนี้สายพันธุ์อะไรครับ
สายพันธุ์กข31ครับ ของสุพรรณ
31 เนาะของสุพรรณแท้เลยเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ กี่ไร่ครับ
แปลงนี้42ไร่ครับ
ประมาณ 42ประมาณ42ไร่
ครับ
นะครับ ตอนนี้ข้าวใกล้เกี่ยวแล้ว
ครับใกล้แล้ว
นะครับ ใกล้เกี่ยวแล้วสวยงามมากเลยทีเดียวมีคนมาดูเยอะเลยนะครับแล้วสิ่งที่มันแตกต่างจาก เดิมนะครับที่เราทำนามาปัจจุบันนี้ใช้ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ เพิ่งใช้ครั้งแรก
ใช้ไปกี่ซองใช้ไปกี่ซอง
เที่ยวแรก ทั้งหมดใช้ไป11ซองครับ
11 ซอง40 กว่าไร่เนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหประหยัดมากเลยแล้วปุ๋ยได้ลดไหม
ปุ๋ยลดไปครึ่งกระสอบ
แต่ก่อนใช้
ใช้ลูกครึ่งต่อไร่นะ เพราะมันเป็นนาเที่ยวสอง
แล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ใช้ลูกเดียว
เหลือกระสอบเดียว
เหลือกระสอบเดียวครับ
โอเคสุดยอดต้นทุนลดไปแล้วแต่ที่แน่แตกต่างไหมจากเดิมที่เราทำนามา
ครับ แตกต่างกว่า ทุกรอบ รอบนี้ดู แน่นกว่า แล้วเสมอกว่า
อืม
ครับ มีความสูง พอดีพอดีนะสูง
อืม
แล้วก็แน่น
ครับ
แล้วก็ใบเขาจะ ยังเขียวอยู่แต่รวงเหลือง
นะครับนี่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 ครับ
ให้ดูน่าจะเห็นแล้วครับ
นะครับรวงสุกแล้วนะครับแต่ใบยังเขียวตั้งอยู่นะครับนะครับใบยังชี้เดอยู่เลยครับใบธงเนาะนะครับสวยงามมากเลยทีเดียวเอาละครับนะครับแล้วพวกยาเคมีอย่างอื่นอ่ะพวกยาฆ่าแมลงได้ลดไหมฮะ
ยา ฆ่าแมลงก็ลดลงส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าผมยังทำเที่ยวแรกเนี่ย ผมก็ยังลดไม่ได้เต็มที่ ต้องค่อยๆลดลงไป
แต่แน่นอนแหละว่าเราได้ลดไปแล้วบางส่วน
ครับลดบางส่วนลงไปแล้ว
นะครับมีความประทับใจมากน้อยแค่ไหนครับกับนวัตกรรมนี้
ครับมีความ ประทับใจนะ 99% เลยครับ
โอเคเดี๋ยวรอเกี่ยวข้าวดูว่าจะได้ข้าวเท่าไหร่นะครับ
ครับครับ
ขอบคุณพี่สมชายมากนะครับ
ครับ
ก็ อยากจะฝากบอกพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่อยากจะลดต้นทุนแบบเราบ้างอย่างไรบ้างครับ
ก็อยากจะให้เกษตรกรมามองตัวนี้ครับ 4T ตัวนี้
ครับ
มันลดได้จริงๆ
อืม
ครับ ผมยังไม่เคยเห็นมาก่อนว่าข้าวผมมีลักษณะแบบนี้
ครับโอเค
เคยมันลักษณะมันจะไม่สวย
เออ
อันนี้สวยมากครับผมยอมรับ
โอเคขอบคุณพี่สมชายมาก
ครับ
นะครับก็งั้นเดี๋ยวขอลาไปก่อนเลยนะครับวันนี้ผมณัฐพงษ์
ครับ
ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ